แต่เดิมนะครับผมจะเป็นคนที่ ชอบเดินทางนะครับท่องเที่ยวแล้วก็ จะชอบบันทึก ปกติถ้าเป็น กวีนิพนธ์ก็จะบันทึกเป็นตัวหนังสือนะครับ ถ้าเป็นช่างถ่ายภาพก็จะชอบถ่ายภาพผมเองจะมีสมุดสเก็ตช์ แล้วก็มีดินสอมีสีน้ำชุดเล็กๆนะครับเดินทางแล้วก็บันทึกภาพผ่านกระบวนการทางจิตรกรรมสีน้ำเนี่ยนะครับเป็นประจำส่วนการวาดภาพดอกไม้กับม้าเนี่ยมีอยู่2เรื่องที่ทำให้ผม วาดเป็นประจำนะครับดอกไม้เนี่ยโดยเฉพาะดอกกุหลาบเนี่ยดอกกุหลาบถือว่าเป็น Queen of Flower นะครับเป็นดอกไม้ซึ่งมีความงามแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะ แล้วก็เวลาวาดดอกกุหลาบเนี่ยมันจะทำให้เหมือนกับคนดูเนี่ยจะ มีความสุขนะครับผมเป็นคนที่วาดดอกกุหลาบ คนแรกๆนะฮะสมัยก่อนแล้วก็ วาดเยอะเพราะว่าตอนหลังนี่จะมี collector เองนะครับนักสะสมแม้แต่ หอศิลป์และพิพิธภัณฑ์ต่างๆเนี่ยต้องการงานดอกกุหลาบของผมเข้าไปอยู่ในนั้นนะครับ